หลังจากที่ Mazda ได้ประกาศ line up การผลิตรถ เอส ยู วี ออกมาเพื่อที่ต้องการเจาะกลุ่มลูกค้าให้หลากหลายมากขึ้นนะคะ คันแรกที่เปิดตัวมาก็คือเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ที่เจาะกลุ่มผู้ใช้งานออฟโรด คันที่ตามมาคือเจ้า Mazda CX หกสิบ ค่ะ ซึ่งจะมาทำการตลาดแทนเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า ที่บ้านเราไหมเนี่ย ต้องมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันดีกว่า ราคาอย่างเป็นทางการในเวอร์ชันอังกฤษนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะคะ ราคาตามนี้เลยค่ะ รุ่นแรกคือตัว Exclusive Line นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทไทยนะคะ หรือตัวที่สองนะคะ โฮมูระนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านสามหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวทาคุมินะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นสองพัน บาทโดยประมาณนะจ๊ะ เจ้า ซี เอ็กซ์ หกสิบ PHEV นี้นะคะ ถือเป็นรถยนต์รุ่นสำคัญรุ่นที่สอง ตามแผนเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่พร้อมกันรวดเดียว ห้า รุ่นรวดนะคะ ต่อเนื่องยาวในอีก สอง ปีข้างหน้า นอกจากนี้เนี่ยยังถือเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ใช้แพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหลัง Skyactiv Multi Solution Scalable ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ เพื่อรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อโดยที่จะวางเครื่องตามแนวยาว ช่วงล่างที่ดีอยู่แล้วของ Mazda เนี่ยน่าจะถูกทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เจ้า ซี เอ็กซ์ หกสิบ เนี่ยยังถือว่าเป็นรถยนต์ PHEV หรือว่า Plug-in Hybrid รุ่นแรกที่ Mazda เนี่ยผลิตแล้วก็ออกจัดจำหน่ายจริงด้วย ดังนั้นใหม่มองว่าน่าจับตามองมากๆนะคะโดยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดห้า ลิตร สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซีซี Direct Injection กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยค่ะ แล้วก็พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า พร้อมกับระบบเสียบชาร์จนะคะ หรือที่เรียกว่า Plug-in Hybrid PHEV นั่นเอง บนแพลตฟอร์มการขับเคลื่อนล้อหลังจับคู่กับแบตเตอรี่นะคะ แบบลิเธียมไอออน ขนาด สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์นะคะ ติดตั้งกลางตัวถังเพื่อกระจายน้ำหนัก รวมแล้วเนี่ยกำลังสูงสุดทั้งระบบจัดไปถึง สามร้อยยี่สิบแปด แรงม้ากันเลยทีเดียว ส่วนของตัวรถนะคะ มีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ มาพร้อมกับฐานล้อยาวถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ฟังดูแล้วก็คืองงๆนัวๆมากๆนะคะ สรุปก็คือมีขนาดใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ทำตลาดอยู่ในบ้านเราอยู่พอสมควรเลยนะคะ ต้องรอดูอีกทีนะว่าคันนี้เนี่ยจะมาทำการตลาดแทนหรือว่าทำการตลาดควบคู่กันไปทั้งสองรุ่น และเมื่อดูไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเจ้า ซี เอ็กซ์ หกสิบ คันนี้เนี่ยได้ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจมาจากเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือเปล่าค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเถอะค่ะ ตอนนี้ค่ายรถต่างๆเนี่ยเขาก็ยืมตรงนั้นตรงนี้กันมาอยู่แล้วนะ ถ้ามันสวยเนี่ยถือว่าโอเค ส่วนของกระแสตอบรับนะคะ ก็เหมือนว่าเหล่าสาวกเนี่ยจะโอเคกับดีไซน์ภายนอกของ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ ที่เปิดตัวมาก่อนนะคะ มากกว่าคันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ ถัดมานะคะในเรื่องของ Interior Design หรือว่าดีไซน์ภายในของ Mazda ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าเห็นทีไรก็ทำให้ใจฟูทุกครั้งเลยค่ะ ยิ่งรอบนี้ทำออกมาในโทนสีขาว ตกแต่งเพิ่มด้วยวัสดุไม้เมเปิลนะคะทำให้รถเนี่ยดูหรูแล้วก็พรีเมียมขึ้นไปอีก โดยฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเจ้า ซี เอ็กซ์ หกสิบ คันนี้ก็มีตามนี้เลยขอสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ อย่างแรกเนี่ยคือเจ้าหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมกับระบบ Mazda Connect อย่างที่สองนะคะ เบาะนั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้า รวมไปถึงจะมีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมหน่วย Memory ด้วย ถัดมานะคะ ระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวผู้ขับขี่พร้อมกับตรวจสอบอัตลักษณ์นะคะ รวมไปถึงระบบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวรถตามการขับขี่ ส่วนกระจกเนี่ยเขาจะมีการย้อมสีเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ด้วยนะ ด้านของไฟนะคะ ที่ตกแต่งที่คอนโซลด้านหลังเนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ Wireless Charging นะคะ มีมาให้ค่ะ Mazda ยังเผยอีกนะคะว่ารถคันนี้จะนำระบบช่วยขับขี่ใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Mazda Kinematic Posture Control นะคะ หรือว่า เค พี ซี ซึ่งเป็นระบบควบคุมแรง G ที่เกิดจากการขับขี่ ทั้งเกิดจากการเข้าโค้งแบบนี้นะคะ โดยจะเบรกล้อเพื่อลดการโยนตัวให้มากที่สุดระหว่างการเข้าโค้ง ส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยก็มาครบเครื่องครบครัน ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบอ่านป้ายจราจรนะคะ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งสามารถตรวจจับคนเดินเท้าแล้วก็จักรยานได้ด้วยนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันหยุดที่สี่แยกให้ด้วยค่ะ ระบบเตือนความเหนื่อยล้า ระบบรักษาเลนพร้อมกับฟังก์ชันควบคุมพวงมาลัย สุดท้ายนะคะที่อยากพูดถึงก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ก็มีมาให้ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า Mazda ซี เอ็กซ์ หกสิบ เปิดตัววางขายไปแล้วในยุโรปนะคะ เป็นที่แรกในโลก ส่วนบ้านเรายังคงต้องรอต่อไปว่าจะมาหรือไม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะ คอมเมนต์กันได้เลย อยากให้เข้ามาหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ ส่วนตัวใหม่เนี่ยอยากให้เข้ามาอยู่แล้วนะคะ จริงๆสนับสนุนการที่คนไทยได้มีออปชันมีทางเลือกในการจับจ่ายใช้สอยหลายๆรถหลายๆรุ่นแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็เหมือนว่าแต่ละค่ายเนี่ยจะเอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นนะ จริงๆหมายว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ ชอบตัวเลขการประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย